โค้ชคะน้ำหนักนิ่งมาหนึ่งปีแล้วแก้ยังไงดีคะ
นิ่งเหรอครับ
นิ่งมาหนึ่งปีเลย
คือเอาง่ายๆนะสำหรับคนนั้นน้ำหนักนิ่งนะครับคือ เข้ามันเท่ากับออก แค่นั้นจริงๆนะครับบางทีอ่ะเราใช้วิธีการเดิมๆแล้วน้ำหนักมันลงมาฟืบสิบกิโลใช่ไหมครับแล้วก็ติด ติดหนึ่งเดือนเฮ้ย แล้วก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมนี่หว่าก็คุมอาหารเหมือนเดิมนี่หว่าสองเดือนเราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนี่หว่าทำไมไม่ลงอ่ะคำตอบอยู่ในนั้นแล้วครับคือเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมไงเข้าเท่ากับออกดังนั้นต้องมีการปรับเช่นการปรับเรื่องของอาหารใช่ไหมครับอาจจะต้องนับแคลอรี่ให้มันแบบเหมือนจริงจังแล้วแหละว่าต้องกินพลังงานน้อยลงไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือต้องเพิ่มวันในในการออกกำลังกายไหมหรือเพิ่มความเข้มข้นในการออกกำลังกายหรือเปล่าหรือเพิ่มเวลาในการ cardio หรือเปล่าหรือต้องเปลี่ยนการกระตุ้นใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าเพื่อให้ร่างกายมีการตอบสนองอีกครั้งหนึ่งและทำให้ตัวของพลังงานเนี่ยนะครับที่